เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูเรื่องของรูนใน อาร์ ที เอ นะครับ เพราะว่าหลายๆคนนะถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ พี่ ขึ้นไปสองแดงนะครับ รูนอะไรเออตัวนี้รูนอะไรบ้าง ตัวนี้รูนอะไรบ้างนะครับ ใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาเปิดรูนเนาะตัวที่ใช้บ่อยๆนะครับใน อาร์ ที เอ เนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูแวมน้ำยมทูตด้วยนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับเนาะแรงขยับลงมาขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ เมื่อวานอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ กว่ามั้งใช่ไหมนะครับ วันนี้ขยับมาอีกนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูเนาะในส่วนของรูนแล้วก็ monster นะครับที่ใช้เนาะนะครับ ตัวแรกนะครับผมเป็นนกแก้วไฟนะปรับมาใหม่นะครับ รอบล่าสุดใช้งานดีมากๆเนาะลบ buff ลดเกรดแกนซิ่งนะครับผมเนาะของผมทำเป็น นกแก้วไฟนะ speed ได้แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ มีแม่นนะครับ แล้วก็มี damage ด้วยเนาะก็ใส่เป็น swift นะครับ แล้วก็เป็น rune crit dam เนาะนะครับนี่ช่องนี้ crit dam ช่องนี้ เป็น attack เลยนะครับ ก็เน้นแบบว่ามี damage เนาะถ้าเอาเขาไม่ลงก็แตกนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็ที่ใส่เป็นเซนนี้เพราะว่า ไอ้ช่องเนี้ยมันเป็น crit dam แล้วก็ speed มันสูงนะครับ เป็นเม็ดที่ดีในที่สุดในดีละ <laughs> นะครับ ก็เลยมาใส่นกแก้วไฟเนาะสายเปิดนะครับ rune มันเข้าเซตพอดี ตัวที่สองนะครับ เสือมืดเนาะ rune ค่อนข้าง เอ่อค่อนข้างที่ rune ให้เหมือนกันนะ เพราะว่า ปรับตัวอยู่นานนะครับ ปรับตัวอยู่นานเลยนะสำหรับเสือมืดของผมนะครับ ก็ตอนแรกนะ ตอนแรก attack เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยติดเนาะไม่ค่อยติดใบไม่ค่อยติดอะไรเลย ก็เลยปรับแม่นให้มันเยอะๆนะครับ ก็เลยเป็น อี เอ็กซ์ View เนาะนะครับผม crit damage แล้วก็แม่นยำนะ ใครที่หวังผล skill สามบ่อยๆลดเกรดได้นะครับ เอ่อ ลดเกรดแล้วก็ใบเนาะก็ใส่เป็น skill สามนะครับ เป็นแม่น เอ้ยใส่ <laughs> rune ช่องที่หกเป็นแม่นนะนะครับสำหรับ skill สามเนาะ ต่อมาผู้ลมนะครับ ผู้ลมก็ค่อนข้าง ค่อนข้างถึกนะ มันเป็นสายโจมตีนะครับ ค่อนข้างบางนะผมก็ทำเป็นเลือดสองหมื่น def เจ็ดร้อยนะ แล้วก็แม่นแปดสิบเก้านะครับ speed ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะ เป็น stun นะครับ ก็เป็น speed เนาะ เอช พี แล้วก็แม่นยำนะครับ ตัวบุกส่วนใหญ่เนาะอ่าถ้าตัวไหนที่ต้องการลบ buff นะครับ ก็แนะนำว่าให้ติด skill สามแม่นเนาะ หรือตัวไหนที่มี skill สองในการลบ buff ก็ใส่ skill สองแม่นนะครับ แล้วก็ artifact นะครับ พยายามหาตีแรงตาม speed นั้นด้วยนะ เนี่ย artifact อันนี้ก็ตีแรงตาม speed นะครับ จริงๆอยากได้เยอะกว่านี้ แต่ว่ามันไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มเพิ่มนะ เนี่ยนะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ค่อนข้างสวยเลยนะ ได้ทั้ง อ่า damage แรงตาม speed แม่นยำเพิ่มนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะไม่ค่อยได้ใช้แล้วแต่ไม่ได้ถอด rune นะครับ ก็ทำติดไว้ได้ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะ แต่ใช้น้อยนะครับ เป็น swift view เนาะ อ่ะนะครับสองร้อยแปดนะสำหรับ ฮุบแสงเอาไว้แข่งเร่งเนาะก็เป็น rune ที่เร็วที่สุดใน ไอ ดี แล้วกันนะครับ โอลิเวอร์เนาะยังใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็พยายามทำต้านร้อยไว้กันเสือไฟไว้กันพวก damage ธาตุไฟนะ ไม่ให้โดนหนักๆนะครับ แล้วก็มีแม่นด้วยไว้รีเนาะเดี๋ยวรีไม่ติดชีวิตเปลี่ยนนะครับทำถึงนิดนึงเนาะ เป็น speed นะครับ เอช พี แล้วก็ต้านทานนะครับผม ผู้น้ำนะครับ ดีมากๆเนาะใครที่มีผู้น้ำก็ทำผู้น้ำห้อยไว้เป็น damage ด้วยนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมัน เอ่อมีแต่ ป่วน ไม่มี damage ตีใครไม่ตายนะครับ ก็เป็น speed เนาะแล้วก็ เอช พี ดิบ <laughs> อันนี้ เอช พี ดิบด้วยนะ คือมันไม่มีนะครับ ยี่สิบแปด เยอะสุดแล้วเนาะแล้วก็เป็น Attack นะครับ ยี่สิบเจ็ด เนาะประมาณนี้นะทุกคนนะ โลโบนะครับโลโบผมถอย speed ลงมาเนาะแล้วก็ปรับเป็น Swift นะครับวิวนะครับผม อ่าแข่งกับเขาไม่ได้นะแข่งกับเขาไม่ค่อยได้เพราะว่าเลยเอาเป็น นกแก้วออกก่อนนะครับโลโบมันโดนแก้ง่ายด้วยแหละโดนแวมเคาน์เตอร์โดน ริวไฟอะไรพวกนี้นะตัวแก้มันเยอะนะลิงไฟเสือไฟนะครับมันเล่นยากนะ อันนี้ก็ทำช้าแต่แรงนะสำหรับอ่าคิงน้ำเนาะก็หยิบบ้างไว้แล้วแข่ง speed นะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามไฟเยอะๆนะก็หยิบคิงน้ำไปเล่นได้นะครับ ต่อมา โอเมียวลมนะครับผมโอเมียวธาตุลมผมใส่เป็นประมาณนี้นะทุกคนนะ นะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะเป็น stun เหมือนกันนะครับ จะใส่ X หมดมันก็ไม่ไหวเนาะ <laughs> skill สองมันมันได้ skill สามอยู่แล้วก็เลยใส่แบบนี้ไปนะครับผม ต่อมานะครับ ออมืดหยิบน้อยมากนะปัจจุบันนะครับปัจจุบันแบบหยิบมาที่ไรแพ้ทุกที ก็ใส่เป็น อี เอ็กซ์ View นะครับผมเนาะเป็น crit rate แล้วก็ เอช พี นะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ <laughs> ตายบ่อยจริงๆนะ ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับเก่งนะใครมีต้องปั้นนะครับตัวนี้เนาะเทเซเรียนนะครับหรือว่าอีฟิไฟเนาะก็เป็น speed นะครับ crit rate แล้วก็ เอช พี นะครับผม artifact ก็ ตีแรงตาม speed นะแล้วก็ skill สามแม่นเนาะเพราะว่ามันใช้ skill สามในการ ติดใบนะครับติดใบเนาะนะครับผมแล้วก็ damage แรงตาม speed เนาะประมาณนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวไปแก้ได้ค่อนข้างดีต่อมานะครับผม น้อง ซูบาร่านะครับก็เป็นไวเนาะเนี่ยครับเป็น speed นะแล้วก็ เอช พี Defense นะครับผมก็ค่อนข้างออกมาไวนิดนึงนะ เอามา แข่ง speed นะครับ แวมไฟนะแวมไฟผมประมาณนี้นะสามเคาน์เตอร์นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเนาะสาเหตุที่ทำหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าไม่ทำ rate ร้อยนะครับเพราะว่าคือบางทีต้องการให้มัน ถ้าไม่โต้ก็ขอให้มันเขาได้เข้า turn นะก็เลยทำมาประมาณนี้นะครับ ริวน้ำนะครับผมเนาะเป็น stun นะครับผมเป็น Attack เนาะแล้วก็ เอช พี นะครับ ประมาณนี้นะครับผมแมนค่อนข้างน้อยหน่อย นะ เพราะว่ามันลบไม่ชัวร์อยู่แล้วต่อมาแคสซันด้าครับผมแคสซันด้าก็เป็นสายแรงนะทำแรงๆไปเลยนะครับของผมประมาณนี้เองทุกคน เป็นสองในเมนะครับผมหนึ่งวิวนะก็เอาไว้นะครับแบบว่าเลือดหมด skill สามเด้งได้ turn เลยอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อมาไม้นะครับ rune set มาตรฐานนะก็เป็นเลือดนะครับนี่ speed นะครับ เอช พี แล้วก็ เอช พี เนาะนะครับ เป็นตัวที่เล่นคู่กับตัวนี้ได้ดีเลย ราคูนี่เนาะนี่ราคูนี่ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะครับ ราคูนี่ก็เลือดเยอะๆลด speed เพิ่มเลือดได้นะอ่ะต่อมาเสือไฟครับผมเสือไฟ speed ต้นสูงอยู่แล้วนะอันนี้ผมทำ crit rate เยอะเลยนะนะครับ เห็นไหม <laughs> rune กินค่อนข้างเยอะนะพวกตระกูลเสือนะครับ เนี่ย ประมาณนี้เพื่อนๆนะตัว damage นะม้าลมไม่ค่อยได้ใช้นะครับม้าลมนานๆหยิบทีเนาะประมาณนี้เป็น เอ็ก โต้กลับนะครับ ก็ เออเป็น เอช พี นะครับผม crit damage แล้วก็ เอช พี นะครับ ชิซุกะเล่นได้บ้างนะ พยายามทำ rate ร้อยนะครับผมเนาะร้อยหกสิบเก้าทำถึกๆหน่อยนะ ตัวมันค่อนข้างเปราะบางครับ มีแต่คนจะเอามันก่อนนะเวลาเจอนะฮะ ประมาณนี้ใส่ต้านทานนะครับจินไฟจินไฟใส่เป็น swift ไวสุด อีกเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้สองร้อยห้านะครับผม เอาไว้เล่น combo กันนะ ไว้เล่น combo พวกมังกรลมอะไรพวกนี้ได้นะครับ ลิงไฟก็เล่นได้นะ เป็นตัวแก้ที่ดีนะครับ ลิงไฟผมทำเป็น crit rate นะ ไม่ทำ crit dam นะถ้าทำเป็น crit dam บางครับผม นะ rune มันไม่ถึงนะครับ ก็เป็น speed เนาะ crit rate แล้วก็ เอช พี หลายคนถามว่าพี่ใส่ speed ทำไม ให้มันเข้า turn ไวยิ่งกว่าเดิมครับ ช่วงต้นเกมเนาะ ไม่อย่างนั้นกว่าจะได้ speed เพิ่ม <laughs> ตายก่อนนะฮะ เคียวลมนะครับ เคียวลมถอยลงมานะ speed ลดลงมานะครับ เป็น อี เอ็กซ์ นะ เคียวลมผมเป็น อี เอ็กซ์ แล้วนะ ปรับใหม่นะครับ แต่ก็ไม่แน่นะ พรุ่งนี้อาจจะเป็น stun ก็ได้นะ <laughs> เกิดมันแพ้บ่อยๆ โดนจับทางได้ก็เปลี่ยนนะครับ เห็นไหมเป็น อี เอ็กซ์ นะครับ ไม่ได้แข่ง speed กับใครแล้วนะครับผม Attack นะครับ เดมอนมืดนะ ไว้แก้เหมือนกันนะบางเกมนะครับ ก็ทำแรงๆไปเลยเลือดไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่า skill สองลดเลือดอยู่แล้วเนาะนะครับ ก็เป็น อี เอ็กซ์ เหมือนกันนะ ในนี้แนะนำเป็น อี เอ็กซ์ ดีกว่าดูดเลือดนะครับ อ่ามังกรลมนะครับ speed ร้อยหกสิบเนาะ เลือดเยอะนะครับ crit rate crit rate skill สองแรงมากทุกคนนะครับ ก็เลยใส่ crit rate เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่ามันมี เอช พี ยี่สิบสี่ เนาะ เรามานะครับ ออน้ำนะครับ ใครที่เล่นออน้ำทำให้ออกก่อนผู้กันลมนะ นะครับสำคัญมากเนาะ ของผมร้อย speed ร้อยเจ็ดสิบห้าเลือดสองหมื่นหนึ่ง defense เก้าร้อยนะครับ แล้วก็ crit rate เก้าสิบนะ แม่นยำสามสิบแปดนะครับ ตบติดบ้างไม่ติดบ้างไม่เป็นไรเนาะ <laughs> นะครับอ่ะ ไลลี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ไลลี่นะครับถึกมากทุกคนเลือดสามหมื่นนะ def def หกร้อยนะครับ แล้วก็ต้านหนึ่งร้อยนะครับ เป็นเคาน์เตอร์โต้กลับนะครับผม damage ใส่กันธาตุได้นะ พวก อ่า หรือว่าจะใส่ skill ฟื้นแรงขึ้นก็ได้นะครับ นานะก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ นานะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ อีฟิตมืด เอาไว้แก้นะครับ อีฟิตมืด ใครที่จะทำอีฟิตมืดไว้แก้ทางใน อาร์ ที เอ เนาะ ก็เป็น Nemesis นะครับผม เอช พี เอช พี นะครับผม อ่า คิงลมนะครับ คิงลม rune ชุดรองเลยนะ มัน rune มันจะหมดแล้วนะครับ เนี่ย ก็ทำเป็น เอช พี เอช พี แม่นเนาะ เอาไว้เล่นแบบฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นทีมบุกนะ ไว้เล่นทีมรับประมาณนี้เนาะ ตัวที่เหลือๆนะครับ ก็จะมีลิดไฟทำไว้ได้ทุกคน ลิดไฟเป็น stun วิวนะครับผม หรือจะใส่เป็น stun counter ก็ได้นะ อันนี้ผมใส่วิวมากันเสือด้วยนะครับ เป็นแบบนี้เนาะ ตัวนี้ก็เล่นได้นะ พีโอนิลาธาตุไฟนะครับ ก็ถึกๆเล่นร้อยเหมือนกันนะ เป็นเคาน์เตอร์สองแล้วก็วิวหนึ่งก็ได้นะครับ เข้ามาจะได้แบบว่าไม่โดนลดเกรดหมดเนาะ พระน้ำนะครับนี่พระน้ำนะ พระน้ำก็หยิบน้อยทันนี้นะครับนานๆเจอที <laughs> นะนกแก้วน้ำครับผมนกแก้วน้ำก็เซต rune รองลงมาอีกนะหลังๆเนี่ยตัวไหนอยู่ล่างๆไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ จะเป็นพวกเซตรองเนาะดูอิดน้ำอย่างเงี้ยนะดูอิดน้ำผมถึกนะครับถึก damage เนาะ นะครับก็หยิบไปเล่นบางตานะครับผมดีเคลมนะหลายๆคนถามดีเคลมดีเคลม speed ศูนย์นะครับ เนาะประมาณนี้นะพอมี damage อยู่ประมาณนึงนะครับ อ่ะออไฟนะครับผมออไฟร้อยเจ็ดสิบนะ ออไฟรู้สึกว่าจะออกช้ากว่าผู้ลมนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาออไฟออกก่อนนะไม่ค่อยได้เล่นคู่กันเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะเล่นเอาน้ำผู้ลมนะ ประมาณนี้นะครับโอนี้นะครับโอนี้เป็น อี เอ็กซ์ เดี๋ยวว่าจะแก้เป็น stun อยู่ นะเพราะว่า stun มันป่วนกว่า อี เอ็กซ์ นะฮะอืม คอยขัดแข้งขัดขาได้นะครับ ก็โซโล่ได้อยู่หนึ่งหนึ่งนะครับโอเคเงือกน้ำเอาไว้แก้อีกตัวหนึ่งนะไว้แก้ออมืดตัวเองนะครับก็เป็นเนเมซิสเหมือนกันนะคล้ายๆกับ อ่าอีฟิตมืดนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโดดเด่นในซีซั่นนี้นะครับเป็นแวมน้ำยมทูตนั่นเองเนาะ rune นะครับเป็น swift นะอันนี้ผมทำมา combo หลังออกตัวออกหลังตัวโลบัฟออกก่อนเสือมืดนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มเกราะแตกด้วย skill สามนะแล้วก็ถ้าเกิดตีธาตุไฟมันขี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็เลยใส่เป็นแม่นเนาะนะครับผม แพนด้าไม่ได้เล่นเลยนะแพนด้าใส่ดูดเลือดนะครับไอตัว โบเวิร์กผมก็ไม่ได้เล่นนะเนี่ย ใส่ rune ทิ้งไว้เฉยๆนะครับอ่าอีกตัวหนึ่งที่หลายคนถามมันเข้ามานะ เอ่อ โอนี้น้ำนะครับโอนี้น้ำเนี่ยใส่เป็น อี เอ็กซ์ นะกับเคาน์เตอร์นะครับหรือใครจะใส่เคาน์เตอร์หมดเลยก็ได้เนาะนะครับก็ทำถึกๆนะครับผมเน้นยืนนานๆเน้นสะสม damage นะ อีกตัวหนึ่งก็มังกรน้ำนะครับอันนี้ไว้เล่นได้เนาะดาบที่แบบว่าดาบสุดท้ายนะครับเป็น defense นะ defense ก็แรงแล้วนะไม่ต้องทำมี crit dam นะครับ อ่ะริวไฟเนาะริวไฟ speed สิบเก้านะครับริวไฟก็ไม่ได้ใส่เป็นเนเมนะถ้าใส่เนเมได้ก็ดีนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะหรือใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ไว้สันลมนะอีกตัวหนึ่ง <laughs> ทำ rune ไว้เยอะนะพอไหน rune ที่มันเหลือๆก็เอามาใส่ใส่ทิ้งไว้นะเผื่อว่าหยิบมาใช้บางตานะครับ อ่ะก่อนจะจากกันไปเนาะมีแมตช์ไหนอยู่ไหม วันนี้เราไปเจอแบงค์ยิ้ม นะฮะ ไปเจอแบงค์ยิ้มตอนไหนเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแมตช์นี้แล้วกันนะครับเราไปเจอแบงค์ยิ้มตอนไหนวะทุกคน <laughs> อ่ะนะเดี๋ยวไปดูแมตช์นี้นะครับ เจอสามแดงเพื่อนๆเพื่อนๆว่าผมชนะไหม เจอสามแดงนะครับโอ้โหอย่างตึงเลยทุกคน สามแดงก็น่าจะต้องพันเก้าร้อยกว่าเนาะเนี่ยถ้าเกิดว่าผมขึ้นไปสามแดงแบบนี้ได้นะผมก็หยุดตีละ นะครับตีแบบ save เอาหนึ่งแดงพอ save save แต่ไม่น่าจะถึงหรอกนะประคองให้ไม่ ไม่ตกไกลมากก็ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ตีมายังรอเลยจบสามทองอีกเหมือนเดิมนะ อ่ะเห็นไหมเนี่ย combo มันจะประมาณนี้ทุกคนนะเดี๋ยวผมจะเล่นอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดโดนจับทางได้เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเปลี่ยน combo ใหม่ <laughs> แต่แวมน้ำมันเก่งจริงนะนะครับต้องยอมรับนะว่าตัวมันดีนะใครที่ยังไม่มีก็ทำติดไว้นะครับ เห็นไหม เนี่ยว่าไฟตายก็จบแล้วนะครับเรามีแวมน้ำอยู่ด้วยนะเออก็ที่เหลือไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ เห็นไหมตัวเดียวสู้ไม่ได้หรอกนะครับพาราน้ำนะตัวเดียวเก็บไม่ได้ไม่หมดหรอกนะครับ เห็นไหมโอ้โหแสงไส้แตกไปประมาณนี้ทุกคนนะครับอืม เนี่ยก็จะมีนะเจอนะครับโอ้โหดูแต่ละคนนะฮะ เออแต่ละคนนี้ตึงๆทั้งนั้นเลยนะ พอมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับอืมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบนะครับฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจให้BLUECHANEL ด้วยวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม